สอบถามท่านผู้บัญชาการตำรวจ เพื่อทำงานรายละเอียดก็ก็ ครับ
เรียน สื่อมวลชนนะครับ วันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็จะมา แถลงผลการปฏิบัติ จับกุมนะครับแล้วก็ยึด ของกลางเป็นยาบ้านะครับห้าล้านกว่าเม็ดนะครับ เคสนี้นะครับสืบเนื่องจากตามนโยบายรัฐบาลและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้ช่วยกันเร่งรัดปราบปรามจับกุม ผู้ที่ลักลอบ จำหน่ายยาเสพติดนะครับเข้ามาแพร่หลายในกรุงเทพมหานครนะครับ เคสนี้ สืบเนื่องมาจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสามนะท่านร่วมการแล้วก็กองกับสืบสวน กองบังคับการตำรวจนครบาลสามแล้วก็สน.ร่มเกล้านะครับ สืบเนื่องจากว่าเมื่อสักสองสามวันที่แล้วนะครับทาง สืบนครบาลสามสน.ร่มเกล้าเนี่ยได้มีการจับกุมคนร้าย แก๊งลักรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็จากแผนประทุษกรรมของคนร้ายเนี่ยคนร้ายที่ลักลอบลักรถจักรยานยนต์เนี่ยจะนำรถจักรยานยนต์ที่ลักได้เนี่ย นำไปขนใส่ ท้ายรถกระบะตู้ทึบ นะครับใส่ท้ายรถกระบะตู้ทึบเพื่อปิดบังอำพรางในการขนย้ายนำรถที่ลักมาได้เนี่ย ไปส่งต่อยังประเทศเพื่อนบ้านหรือไปส่งต่อยังผู้ที่สั่งการในเรื่องของ ต้องการรถจักรยานยนต์นะครับ ทางกองกับสืบนครบาลสามสนเก้าเนี่ยก็ได้ติดตาม ก็ได้ติดตาม รถที่มีตำหนิรูปพรรณประเภทแบบนี้นะครับเนื่องจากว่า เพื่อขยายผลในเรื่องของการจับกุม คนร้ายที่ลักลอบรถ ลักรถจักรยานยนต์ก็มาเจอรถตู้ รถกระบะมีตู้ทึบแบบนี้นะก็ได้เฝ้าติดตาม นะครับพบว่ารถกระบะตู้ทึบคันนี้มาจอดอยู่ที่บริเวณลานจอดรถแอร์พอร์ตลิงก์นะครับเมื่อได้ทำการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถพบว่าเป็นทะเบียนปลอม นะครับรวมทั้งมีพิรุธต้องสงสัย รถกระบะนี้มีการเสริมแหนบขึ้นไปด้วยนะครับมากกว่าปกติก็สันนิษฐานว่าจะต้องบรรทุกอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือยาเสพติดซึ่งทำให้ รถมีน้ำหนักมากมากขึ้นจึงต้องต้องมีการเสริมแหนบนะครับก็เลยเฝ้าติดตามนะครับเมื่อเจอรถดังกล่าวจอดที่อยู่ที่ลานจอดรถ แอร์พอร์ตลิงก์เนี่ยก็ได้เฝ้านะครับจนกระทั่งมีคนร้ายรายนี้นะครับเดินมาที่รถนะครับฝ่ายสืบสวนจึงได้แสดงตัวเข้าควบคุมนะครับแล้วก็ทำการตรวจค้นรถคันดังกล่าวนะครับก็พบยาบ้านะครับประมาณห้าล้านสี่แสนกว่าเม็ดตามที่ปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับซึ่งอันนี้เป็นผลการปฏิบัติที่ต้องชมเชยท่านผู้ว่าการตำรวจนครบาลสาม ผู้กำกับสืบรวมทั้งผู้กำกับสน.ร่มเกล้านะครับที่ช่วยกันติดตามจนสามารถ จับกุมเครือข่ายในการ ผู้ที่ลักลอบ ค้ายาเสพติดยาบ้ารายใหญ่รายนี้ได้นะครับในส่วน ผู้สั่งการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขยายผลไปถึงผู้สั่งการต่อไปนะครับส่วนเคสเนี่ย คนร้ายเนี่ยมีหน้าที่ในการรับจ้างนะครับขน ขนของเอามาพักไว้แล้วก็ไปส่งตามจุดต่างๆนะครับรายละเอียดจะขอให้ทางสน.ร่มเกล้านะครับได้ได้ชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดของ การสืบสวนจนไปถึงมีการจับกุมให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
ครับ ในอย่างที่ท่านผู้บัญชาการนำเรียนนะครับก็คือเราได้สืบสวนนะครับจาก การลักรถจักรยานยนต์ครับแก๊งลักรถซึ่งเราจับกุมได้เมื่อวันที่สี่กันยานะครับจำนวนสามคันนะครับป้ายทะเบียนอีกแปด แปดป้ายนะครับก็ขยายผลมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาพบรถคันดังกล่าวนะครับ ติดป้ายทะเบียนที่ไม่ตรงกับรถของตัวเองนะครับก็เฝ้า รอตรวจสอบนะครับผลการตรวจสอบก็อย่างที่ทราบครับพบยาบ้าจำนวนห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นเม็ดนะครับก็จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
มีอะไรจะซักถาม
เออขออนุญาตครับไอตัวผู้ต้องหาทำอาชีพอะไรแล้วก็ ไปรับยามาได้ยังไง
จากการสอบสวนนะครับผู้ต้องหาประกอบอาชีพซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับอยู่ในพื้นที่สน.ฉลองกรุงนะครับก็เกี่ยวเนื่องกับการลักรถอยู่แล้วนะครับสำหรับการลักยาการรับยานะครับก็จะมี ในบอสเนี่ยไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงนะครับเป็นผู้สั่งการนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลนะครับ
และยาล็อตนี้คือกระจายในกรุงเทพหรือว่าออกไปข้างนอกด้วยนอกพื้นที่ปริมณฑลเลย
เคสนี้ยาไอคนร้ายจะไปรับยามาจากบางน้ำเปรี้ยว นะครับโดยจะมี คนส่งอีกทีหนึ่งนะคนร้ายก็นำรถเปล่าไป แล้วก็มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งนำยามาส่งที่บริเวณพื้นที่เขตบางน้ำเปรี้ยวนะครับ พอส่งเรียบร้อยรับของกันเรียบร้อย คนร้ายก็จะขับรถมาพักคอยที่ลานจอดรถ แอร์พอร์ตลิงก์ซึ่งบ้านคนร้ายเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะจากบ้านคนร้าย มาที่จุดจอดรถเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณห้านาทีนะครับเมื่อ ผู้สั่งการนะครับผู้สั่งการก็คือนายบอสใช่ไหมอ่านายบอสเนี่ยก็จะมาสั่งการ ให้กับ คนร้ายรายนี้ นายเล็กหรืออดิศรเนี่ยนะครับอีกทีหนึ่งว่า จะให้ดำเนินการไปส่งยาที่ไหนนะครับ เมื่อได้รับสั่งการคนร้ายก็จะนำยาเนี่ย ไปทยอยวางตามจุด นะครับไปทยอยวางตามจุดตามที่เจ้านายใหญ่สั่งการมาอีกทีนะครับมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับซึ่ง ทาง สน.ร่มเกล้าแล้วก็ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลสามเนี่ยก็จะขยายผลนะครับถึงผู้สั่งการรวมทั้งรายย่อยนะครับที่คนร้ายรายนี้นำไปส่งว่าเป็นใครบ้างนะครับก็จะได้สืบสวนติดตามจับกุม ทั้งหมดนะครับในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ
ตำรวจเป็นยังไง ติดตาม
อันนี้อันนี้ เป็นถุงเหมือนที่ว่าลักลอบมาที่ อย่างนี้ จะเห็นว่าเนี่ยนะครับยังมีอยู่เพื่อในการเป็นกองทัพมด ที่ใส่ ยาเสพติดไว้นี้แล้วก็ค่อยๆทยอยขน ผ่านแนวชายแดนลักลอบมา นี่ ก็นี่ก็ เป็น ยี่ห้อนะครับยี่ห้อ เป็นแพ็คเหมือนเหมือน ก็เป็น ยี่ห้อของยาเสพติดล็อตนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งกระสอบเนี่ยนะครับที่ที่ขนมาเนี่ย ประมาณ บรรทุกได้หนึ่งแสนห้าหมื่นเม็ด นะครับ อันนี้สองหมื่นเม็ดนะครับสองหมื่นเม็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยในในที่เกิดเหตุเราก็ตรวจยึดได้ทั้งยาบ้ารวมทั้ง มี สามสิบเจ็ดกระสอบ นะครับที่ขนใส่ในรถกระบะตู้ทึบมาครับเพื่อปิดบังอำพรางไม่ให้เจ้าหน้าที่ สามารถตรวจพบได้ง่ายนะครับแต่ก็ต้องด้วยด้วยการที่มีปฏิภาณไหวพริบแล้วก็ การสืบสวนเฝ้าติดตามของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัตินะครับก็เมื่อพบแล้วเนี่ยก็ไม่ปล่อยปละละเลยก็เฝ้าติดตามนะครับแล้วก็ เฝ้าระวังแล้วก็คอย ซุ่มซุ่มดูจนคนร้ายมารับของนะครับก็ได้เข้าติดตามจับกุมซึ่งก็ยังมีผู้สั่งการนะครับจากที่เรียนไปแล้วรวมทั้ง รายย่อยนะครับที่ นายเล็กเนี่ย ได้ให้การไว้เบื้องต้นว่า จะนำของกลางยาเสพติดเนี่ยไปวางเป็นจุดๆตามริมถนน นะครับจะเอาเอาเนี่ยแล้วแต่ฝั่งว่าตรงนี้กี่แพ็ค กี่เม็ดอะไรเงี้ยนะครับก็จะนำไปวางตามที่ได้รับคำสั่งจากเจ้านายมาอีกทีหนึ่งโดยจะไปวางตามริมถนน ซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบขยายผลในแต่ละจุดนะครับว่า แต่ละจุดมีใครบ้างที่มารับยาตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้จากเบื้องต้นเนี่ยทั้งเขตในกรุงเทพมหานครแล้วก็รอบๆปริมณฑลเขตติดต่อทั้งพื้นที่บกนสามนะครับแล้วก็เขต พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
สำหรับล็อตนี้เป็นล็อตใหญ่ที่สุดในรอบกี่ปีเลยไหมครับ
มีของบชนเคยมีจับสิบแปดล้านกว่าเม็ดนะ ของกองบังคับการตำรวจนครบาลหก นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ ทุกส่วนที่จับมาได้นะครับอยู่ระหว่างการขยายผลทั้งหมด นะครับก็เขาก็เฝ้าติดตามอยู่ ก็ มีผลการปฏิบัติเมื่อไหร่นะครับก็จะนำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกทุกเคสเนี่ยอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ ผู้ลักลอบค้ายาเสพติดเนี่ยนำยาเสพติดเข้ามาแพร่กระจายในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็ถ้าสื่อมวลชนมีเบาะแสอะไรก็สามารถแจ้งให้ให้ทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้รับทราบได้นะครับจะได้ช่วยกันปราบปรามนะครับขอบคุณครับ
รถจักรยานยนต์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปใส่ในรถตู้ตู้ทึบจอดไว้ที่ลานจอดรถต่างๆนะครับในพื้นที่เขตพื้นที่บกนสามแล้วก็ใกล้เคียงครับก็เลยเฝ้า ตรวจสอบนะครับตรวจสอบรถตู้ทึบทั้งหมดนะครับ
อย่างเคสนี้นะครับคนร้ายจะไปเช่า ลานจอดรถเนี่ยเช่าได้เช่าไปประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เช่าเพื่อเนี่ยให้เช่าพื้นที่เอกชนเช่าเพื่อนำนำรถมาพัก ก่อนจะนำไปส่งต่ออะไรเงี้ยนะครับเป็นพื้นที่เช่า รวมทั้งเช่า ในกระจายหลายๆจุดนะครับเพื่อในกรณี กรณีไปลักรถในโซนไหนก็เอามาใส่รถแล้วก็พักไว้ก่อน กรณีได้ตามยอดหรือตามจำนวนที่สั่ง ก็ถึงจะได้เคลื่อนย้ายไปอย่างเงี้ยนะเพื่อ เพื่อให้ยากต่อการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ ในส่วนของทั้งทั้งแก๊งโจรกรรมรถทั้ง ยาเสพติดนะครับ
ต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นครับควบคุมครับ
ครับครับนะครับนะครับก็ในส่วนของทั้ง แก๊งลักรถจักรยานยนต์เนี่ยทางบชนก็ได้ มีการเน้นย้ำแล้วก็จับได้หลายรายแล้วนะครับในส่วนของ การโจรกรรมรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับก็ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้สั่งและก็กำชับให้ทุกพื้นที่นะครับตรวจสอบในเรื่องของ แก๊งลักรถจักรยานยนต์เนื่องจากว่าสร้างความ เสียหายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีรถอยู่ก็ลักรถนะครับลักรถหายเพราะฉะนั้นเราได้เน้นย้ำแล้วก็ให้ให้ ทุกทุกสอนอทุกกองกับสืบสวนนะครับเฝ้าติดตามใครมาแจ้งความรถหายเนี่ยก็ต้องขอให้ให้ทางโรงพักเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ไปสืบสวนติดตามจับกุมมาให้ได้โดยเร็วนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าหนึ่งสองสาม